ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายเด้อก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ แอด บี นะ และตอนนี้นะคะถ้าใครอยากดูวิดีโออย่างไม่ติดโฆษณาให้กดติดตามไลน์ของ แอด บี ใต้คอมเมนต์นี้นะกดเข้าไปติดตามได้เลยนะคุณจะได้ดู เอ่อแนวทางดีๆอย่างไม่มีคลิปค่าโฆษณานะคะและถ้าใครอยากเข้าห้อง วี พี เจาะเลขแม่นๆตัวเดียวโดดๆเลยนะคะ ก็ทำการสมัครเข้าห้อง วี ไอ พี ได้ค่ะนะคะ ก็ทำการก็ราคาหลักร้อยนะคะแต่ปีหน้าราคา บอกได้เลยว่าถ้าไม่สมัครเข้าตอนนี้ถือว่า พลาดมากนะคะปีหน้าจะแพงขึ้นกว่าเก่าด้วยค่ะ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบแปด เด้อเราจะให้ทุกคนวิ่งเก้าลูดหนึ่งนะ วิน ศูนย์ สอง สาม นะคะจับมัดรวมกันให้หมดนะจะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม นะคะเลขสามตัวจะให้เป็น เก้า สอง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ เด้อค่ะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบแปด ลูดแปด วิ่งหกนะ และแปดกับหกนี้ให้ทุกคนทำการจับมัดวินให้หมดนะคะจะได้เด่นสองตัวบนล่างชุดเจาะให้เป็น สามแปด สามเจ็ด เอ้ย แปดสาม แปดเจ็ด หกเก้า นะคะเลขสามตัวก็ดังนี้เลยนะคะ นะคะ ต่อมาจะเป็น ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะเราจะให้คนวิ่งหนึ่ง ลูดสอง วินจับมัดกันให้หมดนะคะจะได้เด่นสองตัวบนล่างเด้อค่ะ ชุดเจาะจะให้เป็น สิบสาม ยี่สิบสี่ สองห้า นะคะเลขสามตัวก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะ และบอกประชาสัมพันธ์เลยนะคะทุกคนเข้ามาเถอะค่ะ วี ไอ พี นะรับรองแม่นมากๆนะคะ เจาะแบบเน้นๆนะคะเจาะแบบเน้นๆเลยราคาหลักร้อยแต่คุณได้ เลขแบบหลักล้านเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะวิ่งศูนย์ ลูดสี่ นะคะวิน ห้า หก เจ็ด ทำการจับมัดกันให้หมดนะคะจะได้เด่นสองตัวบนล่างชุดเจาะให้เป็น ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หก นะคะ เลขสามตัวก็ตามนี้เลยนะคะ ช็อตเด็ดของค่ำคืนนี้ก็คือดาวโจนส์วีดาวโจนส์ปกติของวันที่ยี่สิบเก้า รูดหนึ่ง วิ่งเก้า ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะจะได้เด่นสองตัวบนล่างเด้อค่ะ ชุดเจาะให้เป็นสิบสอง สิบสี่ เก้าสี่นะ เลขสามตัวก็ดังนี้เลยนะคะทุกคนนะ โอเคนะและถ้าใครอยากได้สูตรคำนวณหวยหุ้นพลิกชีวิตนะคะหรือทำการสอบถามที่ไลน์ที่แอดบีจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์เพิ่มเติมนี้แหละค่ะ นะ เราจะไม่มีการเก็บปลายทางนะโอนอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเก็บปลายทางแล้วโดนตีกลับมาแอดบีเสียทั้งค่าส่งทั้งไปทั้งกลับนะคะ เราจะมีแค่ปลายทางไม่มีแล้วนะคะทุกคนนะ โอนเงินสดเท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดี